เรียบร้อยเรียบร้อยไซส์ดี ไซส์ดีตัวนี้ไซส์ดีไซส์โลเลยล่ะ นี่ไซส์โลเลยเอ้า โอ้ย โอ้ยโดดหลบสวิงอีก พอเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น GEN'2 โลเลยนะตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน วัดเป็นโดนอย่างนี้วัดเป็นโดน วัดเป็นโดนนะครับตัวนี้ดูนะเห็นไหมว่าเบ็ดมันเปิดเยอะขนาดไหนนะครับดูเนื้อกบยางแล้วก็จัง วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน วัดเป็นโดนแน่นอนครับ เข้าเต็มปากนะครับ อุ้ยกระสูบ กระสูบ โอ้โห กระสูบ วัดเป็นโดนเหมือนกันครับกระสูบ วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน วัดเป็นโดนกบยาง fishing ที่ GEN'2 ครับวัดเป็นโดน วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน วัดเป็นโดนครับวัดเป็นโดน วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน วัดเป็นโดน วัดเป็นโดน บีบคอทุกตัว วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน แน่นอนเข้าคอไปเลย วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน โอ้วัดเป็นโดน บอกเลยว่าวัดเป็นโดน GEN'2 ครับ โอ้โหไซส์ โอ้โห วัดเป็นโดน วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน วัดเป็นโดน นี่วัดเป็นโดนเลยวัดเป็นโดนกัด3ทีเหรอไซส์โล แล้วเหมือนเดิม GEN'2 นะฮะขอให้ได้วัดเถอะโดน นี่ดูเข้าไปในลูกกระเดือกเลย เราดูไซส์ปลาตัวนี้ก็ ไซส์โลอ่ะได้ไซส์โลโหสุดยอดจริงๆตัวนี้เป็น กบยาง GEN'2 นะครับ GEN'2 เนี่ย มีเสียงของใบนะครับ เราดัดมาเนี่ย เพื่อให้เกิดเสียงแบบเคาะกันดังจิ๊ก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 มันจะคล้ายๆกับ buzzbait นะครับที่มีใบเคาะด้านในด้านบนนะกิ๊ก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 แต่นี้เป็นใบเคาะที่แบบมีเสียงแหลมแล้วก็อ่อนมากไม่ทำให้ปลาตกใจแล้วก็ GEN'2 นี่ บริเวณ นี่นะครับ ปุ่มตรงที่ลูกหมุนจะโผล่เนี่ยเราทำความหนานะครับเพิ่มขึ้น3เท่านะเพื่อรับลูกหมุนขนาดใหญ่ขนาดเบอร์4นะครับคือวัดแรงแค่ไหนก็ไม่มีแตกนะครับและการที่เราซ่อนลูกหมุนข้างในเนี่ยมันมีเหตุผลนะแล้วก็มีประโยชน์ ถ้าเราซ่อนด้านในเนี่ยเวลาเราผ่านอุปสรรคผ่านสวะเนี่ยครับจุดที่มันจะคล้องด้านตรงนี้นะด้านบนเนี่ย มันเล็กมากมันเล็กมากต่างกับถ้าเราเอาลูกหมุนออกมาแบบนี้ ผมจะดึงลูกหมุนออกมา อ่ะถ้าเราเอาลูกหมุนออกมา ความยาวของลูกหมุนนะครับมันมีผลต่อการติดอุปสรรคสมมุติเรามีหญ้าผ่านมาหญ้าก็จะเกาะหญ้าก็จะเกาะเจอแหนแหนก็ชนก็เกาะเกาะต้านน้ำปลาก็จะกัดเหยื่อยากไม่ใช่ไม่กัดก็กัดเหยื่อยากเพราะเหยื่อมันเสีย action นะครับก็เลยทำให้เรา ซ่อนลูกหมุนไว้ด้านในแต่การที่เราซ่อนลูกหมุนเนี่ยเรามี body นะครับตรงบริเวณปากที่หนาขึ้นทำให้เวลาเราวัดปลาเนี่ยครับตุ่มนี้นะครับ นี่ผมแบลงในมือให้ชม เนี่ยตุ่มนี้นะครับจะเห็นตุ่มหนาๆเนี่ยมันหนากว่า Gen 1 ถึง 3 เท่านะเพื่อรับลูกหมุนขนาดเบอร์ 4 ลูกหมุนเบอร์ 4เนี่ยก็คือลูกหมุนที่เอาไว้ตกปลาสวายแข่งนะครับ แล้วก็ความพิเศษที่มันสุดยอดก็คือวัดเป็นโดนเนี่ย มันอยู่ด้านในนี้เดี๋ยวผมจะเอาจากในกล่องมาให้ชม นี่คือชุดตะกั่วนะครับที่อยู่ด้านในของ Gen 1 นะจะมีความบางมากนะครับบางมากบางขนาดที่ แทบจะแนบสนิทไปกับตัวเบ็ดเลยนะครับยิ่งบางเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าเวลาปลากัดอะตัวเบ็ดมันจะยุบลงมากๆเลยนะครับและที่สำคัญคือมันเป็นตะกั่วไม่มีการที่จะเอาท่อขดมาหุ้มพอท่อขดมันหุ้มแล้วมันจะหนืดนะครับหนืดมากเวลาปลา กินเนี่ย ตะกั่วมันจะไม่สามารถถอยไปถอยมาได้แต่นี่ถ้าปลากินปั๊บมันจะลื่นปืดพอเราวัดเนี่ย ตัวเบ็ดนะครับที่สามารถเลื่อนมาด้านหน้าเนี่ยมันจะทำให้ ปลาติดเบ็ดอย่างง่ายดายตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของ GEN'2 นะครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูเวลาที่มัน ตัวเบ็ดโผล่ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าเวลาปลากัดลงไปเนี่ย มันจะแนบสนิทลงไปกับบนหลังเหยื่อเลยนะครับปลากัดปึ๊บเข้าไปเนี่ย ตัวเบ็ดมันโผล่มากกว่า Gen 1 เยอะแยะมากมายเลยทำให้เวลาเรา set hook เนี่ยครับตัวเบ็ดมันโผล่แถมไม่พอยางมันสามารถ เนี่ยครับมันจะลื่นนะครับมันจะลื่นมันจะย่นมันจะย่นมันจะแบบมันจะเป็นอิสระครับมันจะเป็นอิสระไม่เหมือนกับการที่เราใช้ท่อหด ทำให้ตัวเบ็ดมันสามารถ ดันไปด้านหน้าได้ดีกว่าการใช้ท่อหดนะอันนี้คือจุดสำคัญของ GEN'2 นะครับแล้วก็ GEN'2 เนี่ยความยาว 4.8 เซนนะครับแต่ body มีความ เรียวเพียวนะครับหัวเรียวมากเอาไว้ลุยนะครับส่วนตัวท้ายก็เอาไว้เป็นเป้าให้กัดพอปลากัดปั๊บมันรู้ว่าตัวเล็กปุ๊บมันขย้ำเข้าปากเลยนะครับทำให้เวลาเรา set hook มันทะลุออกมาก็ฝากเอาไว้ครับ GEN'2 นะครับซื้อไปไม่ผิดหวังใครที่วัดปลาแล้วบอกว่าโอ้โหพี่ผมวัดปลาแล้วหลุดบ่อยจังมันวัดยังไงส่งยังไงให้ปลาอยู่ กัดตุ้มหย่อนสายวัดเลยนะครับ GEN'2 ไม่ต้องรอนานนะครับ
กราบสวัสดีนักตกปลาทุกท่าน หากคุณกำลังชอบตกปลาและคุณกำลังดูช่อง FISHINGEZ แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้ว เราตกปลาทะเล popping jigging casting trolling ตกไปทุกอย่าง เราตกปลาน้ำจืด ปลาบึก ปลาชะโด ปลาช่อน ปลากระพง ปลากระตุก ปลายี่สก ปลาซิว ปลาสร้อย หรือแม้แต่ปลาหายากอย่างเช่นปลาเวียน ที่ FISHINGEZ เรามีให้ทุกท่านดู เราตกปลา Fishing Park รวมเทคนิครูปแบบการตกปลาต่างๆไว้ทั้งหมดในช่วง
ขอใบมือใหม่หัดตกค่ะ
หรือจะตกกุ้งตกปูตกหอย FISHINGEZ เรามีให้ดู หากคุณชอบเดินป่าผจญภัยค้างแรมทำอาหาร หรือชอบดูนมนมนมขาวๆใหญ่ๆที่ FISHINGEZ เราก็มีให้ดู ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรถ้ามันกินเบ็ดเข้าไป เราจะงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดมันขึ้นมาให้ทุกท่านดู และก่อนที่ทุกท่านจะชมคลิปของเรา ให้ทุกท่านตั้งสติและฟังให้ดี หากท่านเป็นคนที่อิจฉาตาร้อน จิตใจอ่อนไหวและมองการตกปลาว่าเลวทรามต่ำช้าบาปกรรม หรือหม่อมแม่สอนพูดจาแต่คำดอกไม้ ทางเราก็ขอพนมสองมือขึ้นกราบและขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกท่านกดปิดและไปดูช่องอื่น เพราะช่องนี้มีแต่คำหยาบคาย ความจังไร เกือบทุกคลิปเลย ส่วนน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ไปเรียกหม่อมแม่มานั่งดูด้วย เพราะมีตัวอย่างที่ไม่ดี และบางสิ่งก็ไม่ควรทำตาม เมื่อดูจบก็ช่วยแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ด่าเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ